สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการพัฒนาสุขภาพของสตรีมีครรภ์ การพัฒนาสุขภาพของสตรีมีครรภ์คืออะไร แนวทางสำคัญที่ช่วยให้แม่และทารกมีสุขภาพแข็งแรง ลดความเสี่ยงของโรคแทรกซ้อน และเตรียมความพร้อมสำหรับการคลอดและดูแลทารกแรกเกิด หนึ่ง การดูแลด้านโภชนาการ กินอาหารที่มีประโยชน์ โปรตีน เนื้อสัตว์ไม่ติดไขมัน ไข่ นม ถั่วเหลือง ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อของแม่และทารก ธาตุเหล็ก ตับ ผักใบเขียว ถั่ว ช่วยป้องกันภาวะโลหิตจาง กรดโฟลิก อะโวคาโด ผักโขม ช่วยพัฒนาระบบประสาทของทารก แคลเซียม นม โยเกิร์ต ปลาเล็กปลาน้อย ช่วยพัฒนากระดูกและฟันของทารก โอเมก้าสาม ปลาทะเล ไข่ ถั่ววอลนัท ช่วยพัฒนาสมองของทารก หลีกเลี่ยงอาหารที่อาจจะเป็นอันตราย แอลกอฮอล์และบุหรี่เสี่ยงต่อพัฒนาการผิดปกติของทารก คาเฟอีนในปริมาณมากทำให้หัวใจเต้นเร็วและเสี่ยงแท้ง อาหารดิบเช่น ซูชิ หอยนางรม เสี่ยงต่อการติดเชื้อ อาหารที่มีน้ำตาลและไขมันสูง เพื่อลดความเสี่ยงเบาหวานขณะตั้งครรภ์ สอง การตรวจสุขภาพและฝากครรภ์ ฝากครรภ์เร็วและตรวจตามนัดหมาย ควรเริ่มฝากครรภ์ภายใน สิบสอง สัปดาห์แรก ควรติดตามน้ำหนัก ความดันโลหิต และพัฒนาการของทารก ตรวจคัดกรองโรคสำคัญ โรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์ ภาวะความดันโลหิตสูง โรคธาลัสซีเมีย หรือโรคพันธุกรรมต่างๆ ฉีดวัคซีนที่จำเป็น วัคซีนบาดทะยัก ป้องกันการติดเชื้อหลังคลอด วัคซีนไข้หวัดใหญ่ ป้องกันอาการแทรกซ้อนในแม่และลูก สาม การออกกำลังกายและสุขภาพจิต ออกกำลังกายที่ปลอดภัย เดินช้าๆ ว่ายน้ำ หรือโยคะสำหรับคนท้อง ช่วยลดอาการปวดหลัง ป้องกันเส้นเลือดขอด และเตรียมร่างกายสำหรับการคลอด นอนหลับให้เพียงพอ นอนวันละ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมง และหาหมอนรองพยุงร่างกายเพื่อลดอาการปวดหลัง ลดความเครียด ทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย เช่น ฟังเพลง ฝึกสมาธิ สี่ การเตรียมตัวสำหรับการคลอดและดูแลหลังคลอด เรียนรู้เรื่องการคลอด ฝึกการหายใจและการเบ่งคลอด วางแผนการคลอด เช่น การคลอดธรรมชาติหรือผ่าคลอด เตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็น เสื้อผ้าและเด็ก ผ้าอ้อม คาร์ซีทสำหรับทารก ของใช้สำหรับแม่ เช่น ชุดให้นม เครื่องปั๊มนม เตรียมพร้อมสำหรับการให้นมแม่ ศึกษาวิธีการให้นมที่ถูกต้อง หลีกเลี่ยงอาหารที่อาจจะทำให้ทารกแพ้ เช่น นมวัว ถั่วบางชนิด หลังจากที่เพื่อนๆได้ฟังมาหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้กันเพิ่มเติมนะคะ ขอบคุณค่ะ